ระวังมีด
ล้างมีดโดนมือตัวเองค่ะนี่
ก็แม่ได้กล่องอะไรวะ
กล่องอะไรพิมรี่พายเนี่ย อันนี้มันเป็นสามโลสามร้อยนะตอนนี้
อืม
เออสามโลสามร้อยเออทำแบบนี้ลูกทำแบบนี้เอาทำแบบนี้เอาสิอ่ะ
นี่ตรงนี้ด้วย บื้อว่ามองไปแปลกเต
เออโอ้ยได้อะไรนี่
โอ้
หน้ากาก
ค่อยๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆ
ใจเย็นๆลูกเอาทีละอัน
เอาออก
โอ้หลายมือจังเลย นี่อะไร
อ่ะ
อะไรนะคะของเล็กหนึ่งสองสามสี่
เอาวางเอาวางก่อนเอาออก
นี่เป็น
นี่อะไร
มาวาง
อะไร
อ่าน้ำยาปรับผ้านุ่ม
โอ้ ได้น้ำยาปรับผ้านุ่มได้ขนมลูกอันนี้อะไรเออเออ
ค่อยๆค่อยๆเอาออกทีละอันทีละอัน อันนี้นะอ่า
กองหนักหรือกองเบาคะ
เอาออกเอาเอาออกทีละ
แล้วมีกล่องหนักกล่องเบาด้วยเหรอ ได้น้ำยาปรับผ้านุ่มเต็มเลยแน่ ดูสิไม่พอดีเลย
เออเอาไว้ใช้ไว้ใช้ดี
อุ้ยเป็นอะไร
นี่เป็นอะไร
ยาถุงขยะ
ถุงขยะเออพอดีเลยได้ใช้ได้ใช้
เออถุงขยะ ถุงขยะ
ดีดีดีนี่อะไร
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาล <laughs> เบอร์น้ำตาล
น้ำตาล อันนี้ อันนี้เอาของมูลค่า
เอาอย่า เออ
เขาเอออ่า
โอ้ได้หน้ากาก
เขา
ไม่มีเอา
เยอะเลย เออ โอเค เป็นของใช้เออ
เออได้ของใช้
เอามา
โอเคไป
มันจะไม่
ไปแล้ว เอากล่องหนึ่ง
กล่องหนึ่ง
ไปอีกกล่องหนึ่งอ่ะพี่แนทเปิดพี่แนทเปิด
อารากันไม่
เออ อ่ะ
ระวังมีดระวังมีด
ระวังมีดระวังมีด
ค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆอันนี้ไม่นี่ตาโอ
ไม่คม
อ่ะอ่ะ
เค ครับ
ตาแกะให้ตาแกะให้
เดี๋ยวค่อยเปิดเอาเองนะ
มอมอจะส่งเนาะกองเล็กนี้มันมันจะได้มอไซค์ด้วยไหมพี่เนาะ
มันเปียกแล้ว
อ้าวค่อยๆ
โอ้ยได้ละได้เหมือนกันไหมเนี่ย โอ้ยได้เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
เนี่ยได้มาอีกแล้ว
โอ้อันนี้ได้
เหมือนกัน
อันนี้ได้ได้สองถุง
โอ้ได้นี่ถุงขยะสอง
ถุงขยะสอง
นี่ได้อะไรอีก
แมวแมวเปียก
ไม่ได้ปลาร้าเลย
เออปลาร้าแม่พิมพ์ไม่มีเลยเอาน้ำยาปรับผ้านุ่ม
โอ้ยอะไรนี่
อันนี้ก็เขียนมูลค่า
โอ้น้ำยาปรับพนมแล้วอะไรอีก
มูลค่าของมันกี่ร้อยวะเนี่ย
โอ้น้ำตาล
ก็เขียน
เออ